ในวันนี้ขอพาไปรู้จักกับร้านส้มตำไก่กะทิลึกลับรสเด่นภายในสวนมังคุดเมืองขลุง จังหวัดจันทบุรี ชื่อร้านว่าหนำหม้อ บรรยากาศร้านส้มตำลึกลับที่ต้องขับรถผ่านสวนผลไม้ แต่เมื่อมาถึงก็พบกับร้านที่ตกแต่งสไตล์บ้านๆ เข้ากับธรรมชาติ มีเพลงฟังเบาๆ เมนูเด็ดของร้านก็คือไก่กะทิ และมะนาวซีดกุ้งสด ที่ใครได้ลองลิ้มชิมรสแล้ว ต่างก็ติดอกติดใจ สำหรับไก่กะทิเป็นสูตรดังของทางร้านวิธีการย่าง ก็จะนำไก่มาเสียบไม้ไผ่คล้ายๆกับไก่ย่างทั่วไป แต่จะไม่มีการหมักไก่ ทางร้านจะใช้วิธีการย่างไฟอ่อนๆ แล้วก็ใช้น้ำที่ทางร้านปรุงขึ้นมาเป็นพิเศษ มีส่วนผสมของกะทิสด เมื่อย่างไปก็ต้องทาหรือว่าชโลมน้ำปรุงกะทิสดตลอดเวลา ให้เนื้อไก่มีความชุ่มน้ำตลอด ทำแบบนี้พลิกไปพลิกมาทั้งสองด้านจนสุก รสชาติของเนื้อไก่ก็จะอร่อยนุ่ม จากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ รสชาติกลมกล่อมมีความละมุนของกะทิสด กินแล้วไม่รู้สึกเอื่อม และก็เมื่อกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้าน ก็จะได้รสชาติฟินไปอีกแบบ ส่วนเมนูมะนาวซีดกุ้งสดทางร้านจะใช้มะนาวสดล้างทำความสะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นหรือว่าฝานให้บางๆนำไปปรุงคลุกเคล้ากับน้ำยำสูตรของทางร้าน ที่สำคัญต้องเป็นสูตรน้ำปลาร้าผสมเนื้อกุ้งสดแกะเปลือกออกแล้วก็โรยหน้าด้วยข้าวโพด ซึ่งมะนาวจะให้ความเปรี้ยวตัดกับความหวานเค็มของน้ำยำ รู้สึกสดชื่นแซ่บสะใจ เนื้อของกุ้งก็จะช่วยตัดรสชาติความเปรี้ยวได้ทันที เนื่องจากมีความหวานโดยธรรมชาติของเนื้อกุ้งอยู่แล้ว ส่วนเมนูส้มตำยำอื่นๆ ก็มีให้เลือกมากมายอย่างเช่น ตำเส้นเล็กโรยกากหมู ส้มตำปูปลาร้า ยำหมูยอ ทั้งหมดนั้นกินควบคู่กันไปกับขนมจีน หรือจะเป็นข้าวเหนียวก็เข้ากันแบบละมุนมากครับ ส่วนที่มาของคำว่าหนำหม้อทางเจ้าของร้านก็คือคุณศักดาเจริญทวีหรือพี่หม้ออายุ สี่สิบเจ็ด ปีได้เล่าให้ฟังว่าสมัยเมื่อยังเป็นวัยรุ่นตอนเรียนมัธยมได้มีการโดดเรียนพร้อมกับเพื่อนและก็หนีมาที่นี่ ซึ่งมีลักษณะเป็นขนำและตนเองชื่อเล่นว่าหม้อจึงเป็นที่คุ้นเคยของเพื่อน ถ้าหากจะโดดเรียนกันเมื่อไหร่ก็ต้องถามว่าวันนี้ไปไหนกัน อ๋อไปหนำหม้อหรือไปที่ขนำของไอ้หม้อนั่นเอง เมื่อโตมาก็มักจะมานั่งสังสรรค์กันที่บริเวณนี้ ประกอบกับตนเองและภรรยามีความสามารถในเรื่องของการทำอาหารด้วย หลังจากเกิดภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมา จึงได้ปรึกษากับภรรยาปรับเปลี่ยนสภาพมาเป็นร้านอาหารเล็กๆทำกันในครอบครัว พิกัดเส้นทางร้านหนำหม้อตั้งอยู่ภายในสวนผลไม้ใช้เส้นทางหลัง วัดสุวรรณรังสี พื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง สองทุ่ม หรือโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า ครับ
ผมเองชื่อหม้อครับ แล้วเมื่อก่อนเป็นขนำเล็กๆอ่าแล้วก็โดดเรียนกันมาตอนสมัยมัธยม
อ่า อืม
โดดเรียนไปไหนไปหนำหม้อครับผม
อ๋อก็คือกันหนำนี่คือกระหน่ำ
ขนำฮะ
อ๋อขนำใช่ไหม
ครับผม
ขนำคือหมายความว่าขนำไอ้หม้อเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือเอ้ยโดดเรียนไปไหนวะไปขนำไอ้หม้อ
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหนำหม้อ
ใช่ครับผม
เปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
อ่าส่วนมากจะหยุดวันจันทร์อังคารนะ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับ
อืมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อ่า เที่ยงถึงสองทุ่มฮะ
อ๋อทำไมถึงเปิดเที่ยงอ่ะ
ก็ทำของไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน เมนูแนะนำที่ลูกค้ามาต้องสั่งเลย
คือไก่ย่างกะทิครับ แล้วก็มะนาวซีดกุ้งสด
อ๋อมะนาวซีดกุ้งสด
ครับผม
โอ้โหใครมาก็ต้องสั่ง
ครับผม
เพราะมันซีดมะนาว
ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์แปดแปด ศูนย์เก้าศูนย์เก้า สามสองห้าครับ